ครับผมก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผมพบกันตอนบ่ายๆนะครับวันที่ สิบแปด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับราคามังคุดนะครับวันนี้นะครับผมตอนนี้ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับเก็บผลผลิตไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นมังคุดเป็นเงาะนะครับผมราคาเงาะราคามังคุดยุทธพงศ์ก็อัปเดตให้เหมือนกันครับไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมราคาก็พอสมควรนะครับของมังคุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมราคามังคุด ผิวมันนะครับเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผิวมันนะครับผม อ่าสวยเลยนะครับถ้าสวยเลยเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะครับหรือสองร้อยบวกถึงห้านะครับสองร้อยห้านะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับราคามังคุดวันนี้นะครับก็ เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวสวนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกครับผมนะครับวันนี้เป็นราคามังคุดนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับอัปเดตสั้นๆวันนี้ครับมังคุดแล้วเดี๋ยวมีการคืบหน้ายังไงนะครับยุทธพงศ์จะอัปเดตให้ใหม่ส่วนราคาเงาะรอแป๊บหนึ่งนะครับผมยุทธพงศ์จะอัปเดตให้เช่นเดียวกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับราคาวันนี้ชัดเจนนะครับผิวมันนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมหรืออาจจะบวกนะครับต้องไปให้ที่ ลงเขาเห็นนะครับว่ามันสวยไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สวยเลยก็จะมีราคาที่สองร้อยบวกนะครับผมก็ลองลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว ใครที่จะไปนะครับผมขอ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับผมใครที่จะไปนะครับตรงนี้ ไปที่ แยกหนองคล้านะครับผมหนึ่งกิโลเมตรก่อนถึงตลาดลักนะครับตรงนั้นก็จะมีจุดรับซื้อมังคุดอยู่นะครับผมไปดูนะครับลองเอามังคุดของท่านไปดูนะครับสวยหรือว่าผิวมันอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะพูดคุยกันนะครับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมยุทธพงศ์มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับทุกท่านแล้วก็เพื่อเป็นอ่าเขาเรียกว่าแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับผมหากผิดพลาดประการใดยุทธพงศ์กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมหรือใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียหายผมก็ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่เป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอให้สุขสมหวังนะครับวันนี้พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่นะครับผมสวัสดีครับ